ได้เวลาคุยเรื่องกองหลังอย่างจริงจังแล้วค่ะ ดีใจจังเลยก่อนหน้านั้นมีข่าวนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ยื่นอย่างเป็นทางการ แต่ปรากฏว่าบทจะยื่นนี่ก็คือมาเร็วทันใจแฟนๆ มากๆ ถึงขนาดว่าสื่ออย่าง Sky Sport นี่บอกว่าชื่นชมเลยนะคะ ว่าบอร์ดบริหารชุดนี้นำมาโดย Michael Edwards และ Richard Hughes ทำงานกันอย่างเข้าขารู้ใจแล้วก็เดินเกมได้เร็วมากๆ ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลไม่เคยหลุดโฟกัสจากนักเตะทั้ง 3 รายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางอเล็กซานเดอร์อิซัก มาร์เกอี และโจวานนี่ เลโอนี่ค่ะ มาดูสรุปรวมกันหน่อยวันนี้ขออนุญาตเน้นๆกองหลังโดยเฉพาะเพราะว่ารอยื่นจริงจังมานานแล้ว และนี่น่าจะเป็นรอบที่จริงจังมากที่สุดเท่าที่เป็นมาในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกทุกคนก่อนว่าจริง ๆ แล้วอะเรื่องสถานการณ์กองหลังเนี่ยมันมีการเปิดเผยออกมานะคะว่าลิเวอร์พูลไม่เคยละทิ้งและเข้าใจเรื่องความจำเป็นในการจะซื้อกองหลัง มันไม่ได้เพิ่งมาเริ่มต้นในซีซั่นนี้ แต่มันถูกเริ่มต้นตั้งแต่ 2-3 ซีซั่นที่ผ่านมา แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จค่ะอย่างในรายของลีวายโควิลของเชลซีที่ลิเวอร์พูลอยากได้ปรากฏว่าเชลซีไม่ยอมขายค่ะ ขณะที่เลนี่โยโรเองก็ไม่ได้เลือกลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันกับดีนเฮาเซนที่สุดท้ายก็ไปอยู่กับเรอัลมาดริดเพราะฉะนั้นเองเนี่ยที่ผ่านมาเขามีความพยายามนะคะ แต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ มาดูกันหน่อยรอบนี้ที่คาดการณ์ว่าโอเค น่าจะได้สมหวังเรื่องกองหลังจริง ๆ นี้เป็นอย่างไรลิเวอร์พูลเองเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของเชิงระบบเกมรับที่เราต้องรับมือกันยุ้ยเคยคุยไปแล้วว่า เรื่องของการปรับตัวเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่มาใหม่ คนที่อยู่ก็ต้องปรับตัวกับแท็กติกที่เปลี่ยนไปรวมถึงวัยและภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ยืนยันเฟอร์จิลฟันไดไม่ได้หมด แต่เขาต้องมีคนมาช่วยงานมากกว่านี้ค่ะ ด้วยการเน้นเกมรุกที่มีฟลอเรนเวียสเป็นศูนย์กลางยุ้ยเคยคุยเรื่องแท็กติกนี้ไปแล้วว่า ระยะห่างแดนกลางกับแนวรับมันจะถูกสวนตรงนี้ได้ง่ายมากๆ และเมื่อคุณดันลายสูงนะคะเรื่องของการต่อบอลยาวข้ามหลังมันจะมีจุดเปราะตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นอยู่ค่ะ มีความจำเป็นอยู่แล้วที่ต้องเสริมกองหลังเพื่อไม่ให้ซ้ำรอยกับฤดูกาล 2020 ถึง 2021 และรายชื่อหนึ่งที่ถูกพัวพันมาโดยตลอดนั่นก็คือมาร์เกอี นี่คือปราการหลังกัปตันทีมของคริสตัลพาเลซในวัยเพียง 25 ปี แล้วก็เป็นกองหลังทีมชาติอังกฤษด้วยค่ะ จุดเด่นของเขาหลายคนเห็นแล้วอย่างใน Community Shield น่าจะประทับใจเนาะ เปิดบอลทะลุช่องวางบอลยาวแม่นยำ นอกจากนั้นอ่านเกมดีดวล1ต่อ1แข็งแกร่ง เล่นได้ทั้งระบบรับลึกแล้วก็ดันสูง แต่จุดสังเกต ซึ่งยุ้ยเชื่อว่าพัฒนาได้จะมีอยู่ 2 จุดด้วยกัน 1 ลูกกลางอากาศที่ยังคงเป็นจุดอ่อนของมาร์เกอีค่ะ และเสี่ยงที่จะเสียบอลง่ายหรือเสียท่า ถ้าเกิดว่าถูกกดดันจัดๆ pressing จัดๆ ใส่ที่มันเร็วมากๆเข้า ทีนี้เรื่องค่าตัวลิเวอร์พูลยื่นให้คริสตัลพาเลซไปแล้วนะคะ ในข้อเสนอชุดแรก 30 บวก 5 ล้านปอนด์จริงๆเนี่ยคริสตัลพาเลซน่าจะไม่ได้พอใจกับตัวเลขชุดนี้ส่วนตัวยุ้ยเชื่อแบบนั้นนะคะ เหตุอันเนื่องมาจากว่าคริสตัลพาเลซซื้อตัวมาร์เกอีมาจากเชลซีปี 2021 ค่ะ ตอนนั้นราคา 18 ล้านปอนด์แต่เชลซีมีส่วนแบ่ง 20%ไม่ว่าคริสตัลพาเลซจะขายต่อให้ใคร เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะขายในราคานี้เขาคงอาจจะรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยแต่ อย่าลืมว่านักเตะเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวนะคะ และพาเลสเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องขายแรงดึงดูดมันน้อยลงค่ะ เนื่องจากว่าคริสตัลพาเลสเนี่ยไม่ได้ไปเล่นยูโรปาลีกแต่ไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกอันเนื่องมาจากเรื่องความทับซ้อนของเจ้าของที่อุทธรณ์ไม่ผ่านแล้วศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาหรือ CAS ก็ต้องยืนยันตามศาลของยอฟาว่าให้ตามนั้นนะคะ รายงานออกมาตรงกันก็คือ มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวของมาร์เกอีเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่การเจรจาค่าตัวระหว่าง 2 สโมสร ซึ่ง process นี้หลักๆคิดว่าน่าจะสักประมาณให้สัปดาห์ 2 สัปดาห์เดี๋ยวนี้จะจบนะคะ ก็น่าจะเปิดตัวช่วงแบบท้ายๆ พอดีก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดลงในวันที่ 1 กันยายน อันนี้เชื่อแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในรายมาร์เกอีเนี่ยรอก่อน รายที่น่าจะมาเร็วมาไวแบบน่าจะกลายเป็นดิวดำดินในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ เพราะว่าชื่อนี้เนี่ยจริงๆยุ้ยพูดมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่แล้วนะคะ ก็คือโจวานนี่ เลโอนี่ค่ะ ปราการหลังวัย 18 ปีจากปาม่าก็ฤดูกาลที่ผ่านมานี่เป็นตัวหลักด้วยนะคะ เล่นเซเรียอามา 17 นัดลิเวอร์พูลและอินเตอร์มิลานสนใจก่อนหน้านั้น แต่ว่ายังไม่ได้มีข้อเสนอเป็นทางการจริงๆ นี่อีก 6 สโมสรด้วยกันนะคะ เนื้อหอมจริงๆ ความน่าสนใจอันนี้เรายังไม่ไปแท็กติกนะ แต่มันมีเรื่อง homegrown ที่เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ นักเตะที่เป็นนักเตะต่างชาติ แต่คุณถูกฝึกในอังกฤษนะคะ ก่อนอายุ 21 ปี แล้วก็คุณต้องแบบเล่นอย่างน้อยแบบ 3 ฤดูกาลอะไรก็ว่าไป แล้วปรากฏว่าเลโอนี่เนี่ยยังอยู่ในข่ายที่เราสามารถจะถูกพัฒนาให้กลายเป็น homegrown ได้ค่ะ เขาเกิดเมื่อ 21 ธันวาคมปี 2006 ถ้าลงทะเบียนในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ซีซั่น 2025 ถึง 2026 เนี่ยจะครบ 3 ฤดูกาลก่อนอายุ 21 ปี นั่นหมายความว่าอะไรคะ ได้สถานะ homegrown สถานะ homegrown เนี้ยมันเกิดขึ้นกับใครตัวอย่างที่ง่ายที่สุดที่อยู่ในทีมลิเวอร์พูลนั่นคือเชเรมี่ฟริมปงนั่นเองนะคะ ที่เคยอยู่กับ Academy Manchester City นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือการลงทุนระยะยาว ทั้งในเชิงฝีเท้าและโครงสร้างทีม ปิดช่องว่างโควต้า homegrown ที่ขาดหายด้วยนะคะ แต่ทีเนี้ยโอเคมันอาจจะมีเกณฑ์อีกนิดนึงว่าถ้าปล่อยยืมนอกอังกฤษในเวลานั้นจะไม่นับในเกณฑ์ homegrown แต่ยุ้ยเชื่อว่านี่คือแผนระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนั้นยุ้ยจะไม่ไปแตะข้อมูลไปถึงตรงนั้น ขอเป็นกฎ homegrown ในเบื้องต้นค่ะ ความเหมาะสมเนี่ยเป็นอย่างไร ยุ้ยเคยพูดชื่อชาลีเครสเวลเอาไว้แล้วยุ้ยก็เชียร์คนนี้มานะคะ แต่พอมาเห็นโจวานนี่เลโอนี่เนี่ยส่วนตัวยุ้ยพูดแล้วว่ายุ้ยค่อนข้างชอบทีเดียว เดี๋ยวหลายคนจะมาหาว่าน้องหล่อนะคะ แต่อยู่กับปาม่าแล้วฟอร์มดีจริงๆ ตอนแรกไม่คิดว่าเด็กคนนี้จะอายุ 18 พอจะไปดูข้อมูลแล้วก็โอ้โห นี่เก่งเกินวัยมากๆนะคะ สื่ออิตาลีนี่ชมน้องกันเยอะจริงๆค่ะ ดาวรุ่งวัย 18 ปี ฟอร์มเด่นกับปาม่าทั้งเกมรับและการวางบอลขึ้นเกม และถูกมองว่าเป็นอนาคตระยะยาวของเฟอร์จิลฟานไดนี่คือสเปคที่ลิเวอร์พูลตามหามาตลอดหลายปี แต่ค่าตัวค่อนข้างสูงสำหรับเด็กอายุ 18 ปี เพราะเรื่องการรายงานล่าสุดนะคะจากสื่ออย่างคุณนิโคโลนะคะจากสกายสปอร์ตแล้วก็คุณเบนจาคอบส์ออกมาบอกว่าค่าตัว 35 ล้านยูโรบวกส่วนแบ่งในการขายต่อ 10% และปาม่าก็ต้องไปแบ่งให้กับซามโดเรีย 10%ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับดีลนี้ค่ะ แต่นี่คือการลงทุนระยะยาวและการพัฒนา ก่อนหน้านั้นเนี่ยชื่อของเจวานนี่ เลโอนี่ยุ้ยก็รายงานตามที่สื่ออย่างอิตาลีอย่างกาโชฟุตแมกาโตเขาก็ได้บอกเอาไว้นะคะ ว่าจริงๆแล้วน้องแค่ลังเลแล้วก็ไม่แน่ใจว่าโอเค ถ้าออกมานอกอังกฤษมันจะดีไหมบวกกับโอกาสที่อยากจะไปบอลโลก อันนี้มันมาเป็นแบบนั้น แต่ว่าวันนี้น่าจะไปคุยโปรเจกต์ระยะยาวแล้วล่ะแล้วเจ้าตัวก็มีความสนใจ เพราะมีการให้สัมภาษณ์มาว่าไอดอลของน้องคือเฟอร์จิลฟานไดค่ะ เรื่องนี้เนี่ยยุ้ยไปหามาจากสื่อท้องถิ่น ซึ่งในปี 2022 ถึง 2023อะค่ะ เกมแรกที่เขาลงเล่นให้กับปาโดวาซึ่งเป็นทีมในเซเรซีนะคะ ไป 1 เกมแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ว่า นี่คือผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ประเดิมสนามเกมแรกในลีกอาชีพของอิตาลีค่ะ ซีซั่นนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีคนสนิทของเลโอนี่ให้สัมภาษณ์ว่าความปรารถนาของเด็กคนนี้คือการคว้าแชมป์ลีกอังกฤษ วันหนึ่งอยากไปเล่นที่นั่นเขารักเฟอร์จิลฟานไดและอยากจะให้เป็นแบบเขา นอกจากนั้นเนี่ยเลโอนี่เองให้สัมภาษณ์ทางสโมสรปาโดวาเองด้วยนะคะ ว่าเขามีเฟอร์จิลฟานไดเป็นไอดอลการเล่นของเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเฟอร์จิลฟานไดจริง ๆ ค่ะ หนูจะได้เล่นกับไอดอลหนูแล้วลูก หนูให้สัมภาษณ์ไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วตอนหนูอายุ 16 วันนี้หนูอายุ 18 หนูกำลังจะได้เล่นกับไอดอลของหนู นี่มีคน train มีคนดูแล มันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ ส่วนชาลีเครสเวลอ่ะโอเค ยุ้ยอ่ะเชียร์ก็จริงเพราะด้วยความที่เจ้าตัวอายุ 22 ปี มีประสบการณ์เคยเล่นในอังกฤษกับลีดส์แล้วก็มิลวอลมาแล้วนะคะ รวมถึงปัจจุบันได้เล่นให้กับตูลูสถูกไหมเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติอังกฤษชุด U21 ค่าตัวถูกกว่าด้วยนะคะ และเป็น homegrown อยู่แล้วค่ะ มันพร้อมหมุนเวียนใช้งานได้ทันที แต่ทีนี้ความเหมาะสมเนี่ย ถ้าเกิดเราถามว่าสไตล์ใครดูใกล้เคียงเฟอร์จิลฟานไดมากกว่าเนี่ย เป็นจิโอวานนี่เลโอนี่ค่ะ 195 เซนติเมตร นี่คือหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่สูงที่สุดรุ่นนี้ในยุโรป ส่วนชาลีเครสเวลเนี่ยสูง 190 เซนติเมตรนะคะ โอเค เรื่องความสูงเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ประเด็นของมันก็คือเรื่องของความแข็งแกร่ง คือสื่ออิตาลีเนี่ยเขายกย่องเลยว่าทางตัวเลโอนี่เองเนี่ยคือ The New Fabio Cannavaro ค่ะ มีสายตาเกมรับที่ดีเยี่ยม และมีพื้นที่ในการเติบโตอีกมาก ความสูงเฟรมร่างกายที่ได้เปรียบเอาไปดูได้เลยชาลีเครสเวลนี่ตัวบางไปเลยนะคะ คือได้เปรียบทั้งเกมรับกลางอากาศแล้วก็การปะทะกับกองหน้าตัวใหญ่ ๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือผู้เล่นที่มีเพดานศักยภาพไปพัฒนาได้สูงมากๆ มันจะไม่ได้เป็นการแค่แก้ปัญหาชั่วคราว แต่น้องสามารถที่จะถูกพัฒนาสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ในระยะยาวของสโมสรลิเวอร์พูลได้เลยค่ะ ทีเนี้ยมาว่ากันหน่อยค่ะ ความใกล้เคียงกับเฟอร์จิลฟานไดระหว่างเจวานนี่เลโอนี่และชาลีเครสเวลโอเคเราว่าด้วยตัวฟานไดก่อนฟานไดเนี่ยเป็นคนที่มีความครบเครื่อง มากๆ อย่างที่คนถามมาเสมอ แล้วยุ้ยมักจะพูดว่าถ้าเกิดไม่มีใครจริงๆ อยากได้ฟานไดค์เมื่อเวอร์ชันหลายปีก่อนนะคะ ฟานไดค์เนี่ยจุดเด่นทั้งเรื่องของความแข็งแกร่ง การวางบอลแม่นยำสงบนิ่งใช้ร่างกายได้ดี เล่นลูกกลางอากาศได้ดี เป็นผู้นำในเกมรับค่ะ ทีนี้ตัดภาพมาดูกันหน่อยค่ะ ฟานไดค์นี่สูง 193 เซนติเมตรค่ะ เลโอนี่นี่สูงกว่าฟานไดค์อีกนะคะ 195 เซนติเมตร และยังโตได้อีก ที่สำคัญใกล้เคียงกัน เล่นนิ่ง ทางบอลฉลาดเก่งกลางอากาศนะคะ แล้วก็อ่านเกมดีค่ะ นอกเหนือจากนั้นทัศนคติเนี่ยเขาบอกแล้วเขามีเฟอร์จิลฟานไดค์เป็นไอดอลน่าจะได้หลาย ๆ อย่างจากฟานไดค์แน่นอน ที่นี่ถามว่าชาลีเครสเวลเนี่ยดีไหม ดูข้อมูลดีค่ะ เพราะอะไรแข็งแกร่งอ่านเกมดี เป็นผู้นำเกมรับแต่เน้นสไตล์อังกฤษแบบดั้งเดิมค่ะ ลูกโด่ง marking มากกว่าการสร้างเกมแล้วก็การใช้เทคนิคอาร์เนอร์ต้องการผู้เล่นที่สามารถสร้างเกมได้ตั้งแต่จากแนวรับ เราจะเห็นว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยฟานไดค์ถูกพัฒนาโดยอาร์เนอร์ให้สาดบอลยาวมากขึ้น มีส่วนร่วมกับเกมรุกมากยิ่งขึ้น จากการที่เกมรับของฟานไดค์เนี่ยเป็นจุดแกร่งอยู่แล้ว ทีเนี้ยถ้าเกิดเราดูแบบนี้แล้วยุพอดูไปดูคลิปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เลยนะคะ ก็คือ technical กับ potential ของชาลีเครสเวลนั้นยังไม่เท่ากับโจวานนี่เลโอนี่ค่ะ นี่ทั้งที่แบบเครสเวลอายุเยอะกว่า 4 ปีด้วยกันนะคะ ถ้าดูองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยโจวานนี่เลโอนี่เนี่ยคล้ายเฟอร์จิลฟานไดค์มากกว่าค่ะ ตั้งแต่รูปร่าง ความสูง สไตล์การเล่นเชิงเทคนิค ความนิ่ง ศักยภาพที่ถูกพัฒนาต่อได้ โอเคเครสเวลถามว่าดีไหมดีแน่นอนค่ะ เป็นเซนเตอร์แบ็กที่ดีคนหนึ่งเลย แต่เขาจะเหมาะกับฟุตบอลแบบอังกฤษ ครบเครื่องไหมอาจจะไม่เท่า อาจจะต้องไปพัฒนาตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตาม choice วันนี้แล้วหาทายาทเฟอร์จิลฟานไดค์จากข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามานะโจวานนี่เลโอนี่ดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดค่ะ รอจับตาดูแล้วกันค่ะนะคะน่าจะได้เห็นโจวานนี่เลโอนี่ก่อนเป็นดีลแรก และตามมาด้วยมาร์เกอี ส่วนสุดท้ายอเล็กซานเดอร์อิซักดีลนี้ที่ดูแล้วน่าจะซับซ้อนมากที่สุด แต่ปิดท้ายด้วยข่าวจากโรมาโน่แล้วกันว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่หนึ่งไม่ใช่น้องพลับขอ 2 แต่สุดท้ายจะขอทั้ง 3 คน เพื่อปิดท้ายตลาดซัมเมอร์รอบนี้ให้ได้มันจบ ให้ได้พร้อมใช้งานจริงๆ ทุกคนคิดว่าวันนี้เอาลิเวอร์พูลไม่ใช่สิ ทุกคนคิดว่าวันนี้ลิเวอร์พูลของเราจะปิดดีลได้ทั้ง 3 คนไหมคะ ส่วนตัวยุ้ยว่านะ จุดร่วมมันเหมือนกัน นักเตะ 3 คนนะมีใจให้กับเรา มันอยู่ที่ว่าจะปิดจบกับสโมสรได้ไหม แล้วโดยเฉพาะอย่างในเคสอิซักอันนี้ซับซ้อนหน่อย เดี๋ยวจะได้หาข้อมูลมาเล่าให้ฟังกันแบบครบด้านที่สุดนะคะ มันมีเรื่องของการที่ดีลเอาไว้ก่อนหน้านั้นกับสโมสรพอถึงเวลาจริงสโมสรกลับจะดึงเอาไว้ มันไม่ใช่เป็นความผิดนะ อันนี้ยุ้ยพูดก่อนเดี๋ยวคนจะไปหาดราม่ากัน มันเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายสามารถทำได้ตามพื้นที่และตามสิทธิ์ของตัวเองมีค่ะ วันนี้ในมุมของลิเวอร์พูลกับดีลอเล็กซานเดอร์อิซักอาจจะยังดูห่างไกล ขออนุญาตเอาระยะใกล้ๆก่อนนะคะ เราต้องรีบ welcome กองหลังเราสองคนนี้ก่อน แล้วก็เป็นเรื่องดีมากๆว่า อย่างน้อยที่สุดปัญหาที่เห็นที่ผ่านมา เรามีเวลาที่จะเร่งลงมือในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงนี้ แล้วสิ่งที่มันสำคัญกว่านั้น วันนี้ในวันที่ลิเวอร์พูลมีเงินมีความพร้อมและงานหลังบ้านที่แข็งแกร่งที่สุด อย่างน้อยเสริมมาก่อน เอามาก่อนมีชัยแล้วไปกว่าครึ่งค่ะ